Anthony Davis grabs the rebound.
มาดิฮะ
Shaw hits the great pass.
ห่วงสั่นไปดิ
Shaw hits the shot for. There's only a few seconds remaining.
โอ้โห เปิดช่องเปิดช่อง
They'll need to... Wow! A forced shot, and it hits the rim.
พี่เอง เอางงเลยฮะพื้นที่เปิดผมดังเนี่ย
Whoa, Morant has...
เขาไม่หลุดป่ะหลุด เฉยเลยฮะ
He makes a quick step and blows by the defender.
โล่งๆเน้นๆ โคตร แมนเป็นไงเป็นไง
Shaw hits the shot for 2 points.
ตามพี่ไม่ทันหรอกลุงหนวดอะ เอาว่ะพี่รู้มิติการเล่นละ พี่เอง พี่สอนเชิง Lillard ก่อน เอาสอนเชิง Lillard ก่อน ฮะ
Shaw is moving up the court.
ดูไว้แม็กแจ๊สพี่เล่นให้ดูจามาแลนอะ จะได้นำไปใช้ฮะเปิด ulti ด้วยฮะ จุกฟ้าบ โคตรผิวโคตรเท่โคตร อันตรายมืนไปหนึ่ง
He makes a quick step and blows by the defender.
ครับผมแบ็กเต็ดคูด ฮะ ซับ ดู
Shaw hits the shot for 2 points.
แม็กแจ๊สดูไว้แค่นั้น OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ เป็นตัว dunk ที่อ่อนที่สุดในเกมเหรอ ตัวไหนฮะตัวไหน Ja Morant เหรอเกมนี้ตัว dunk มันไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วยานิสค่าความแข็งแกร่งโคตรจะเยอะเลยค่า dunk ก็เยอะ dunk เก่งกว่า Ja Morant แน่นอนฮะมันยังไม่สามารถ ปิดสกอร์แบบคมๆได้เลยครับ เปิดด้วย Ja Morant ไปฮะ ไซออนฟิตจัดนะเว้ยตอนเนี้ยกล้ามเป็นมัดๆเลยเว้ยจากไซออนอ้วนอะ จางอนงอนอะไรนี่ไงพี่เล่น Ja Morant อยู่นี่ไง ฮาเดนเหรอโอ้โหเดี๋ยว dunk ยับเลยถ้าฮาเดนอะ โดน เจ้าเจเหรอ เจ้าเจนี่ก็ติด1 ใน 200อันดับป่ะถ้าจำไม่ผิด น่าจะติด top 100ด้วยมั้ง
All the players are ready. Get ready for the game to begin.
ทำไมเราเจอ แต่ข้างบน บนวะเจอข้างล่างๆไม่ได้เหรอต่ำๆอะไรเงี้ยฝีมือได้สู
The offense is moving up the court.
สีกันแล้วผม ซัดแน่นอนนะ tomahawk dunk ไปฮะ
Wow, look how stretched out Morant is.
มิ้นครับ Tatum จะมาตบได้ไงผมจามอแลนนะฮะคนจริงต้องห่วงสั่น
Great pass. He fakes the shot and passes. That was a successful pick, and he steps back to create space.
ช่วย กันซ้อนหน่อยตายแล้ว แตกเลยฮะแบบ นี้
Tatum can take over the game in those clutch moments.
<laughs> เพื่อนไม่สอนให้ แล้ว แล้วเขาจะปิดอยู่ได้ยังไงอะเอาละครับห่วงสั่นซ้ำอีกดอกเลยฮะมาเลยฮะ
Whoa, Morant has amazing core strength.
มาเลยฮะหาเล่นตามผมไม่ทันหรอก ลุงหนวดแกอายุเยอะแล้ว เฮ้ยโอ้โหพลาดแล้วฮะ
Not a good shot.
เอ้า
He forced that one up. Great pass.
<laughs> เจ้าเจยืนเฉยๆได้บาสอะ
This game went down to the wire.
เจ้าเจไม่ได้ขยับไปไหนเลยเว้ย บาสตกใส่หัว
Took the contact and still made the basket.
โอ้ ตายแล้ว center ยืนใต้แป้นอ่ะพี่ปล่อยเขาไปใต้แป้นเลยยังไงเขาไม่หลุดป่ะ หลุด เฉยเลยฮะ
He makes a quick step and blows by the defender.
โล่งๆเน้นๆ โคตร แมนเป็นไง
Shaw hits the shot for 2 points.
เป็นไง ตามพี่ไม่ทันหรอกลุงหนวดอ่ะ เอาว่ะพี่รู้มิติการเล่นละ
Nice pick and roll.
สอนให้ ฮะดูฮะตบเก็บบอล
Looks like it's a no-scoring zone.
ด้วยฮะโคตรแบกฮะ Ja Morant โอ้โหแล้วเพื่อนยิงแบบนี้โคตรยิ้ม เลยฮะ
Towns hits the shot for 2 points.
ดูฮะตบเก็บบอลส่งเพื่อนยิง3ฮะ MVP ไปตอนนี้ จามาว่ะ
He passes.
Ja Morant มาว่ะ
Perfect step back move.
ซ้อนด้วยผมซ้อน หมดฮะ
He fakes the shot and passes.
ซ้อนทั้งสนามโหไกลขนาดนี้ลงโกรธแค่นั้นนะ หุยเนี่ยเกมมัน
That three-pointer landed like a bomb.
ชอบทำแบบเนี้ยมันรบกวนเหลืองนะเว้ยทุกคนดูดิแล้วมันลงได้ไงฮะ อะไรล่ะฮะของจริงฮะของจริงฮะห่วงสั่นไปดิ
Whoa, Morant has amazing core strength.
มาเลยฮะ ถ้า point guard ปิดผมบอกเลยว่าเอาไม่อยู่อยู่แล้วฮะดันโชว์ไปดิ มันว่ะห่วงสั่นรัวๆเลย <laughs> โคตรมันเลย
That was a successful pick and roll right there.
ดังห่วงสั่น รัวๆเลยฮะ ยังไงซ้ายปิดซ้ายคน แค่นั้นแหละจบแค่นั้นปล่อยบอลไม่ ได้แล้ว
He passes.
ปิดแค่ซ้ายขวา
Not a good shot. Anthony Davis grabs the rebound.
มาดิฮะ
Shaw hits the shot for 2 points. The offense is moving up the court.
โคตรสุดฮะ จามอแรนฮะ ผมรู้มิติการดังแล้วฮะ
He fakes the shot and passes.
อะไรเอ็มบีดแล้วไงโอ้โหเอ้ยนึกว่ามันจะดังอะ
He's one of the most skilled centers in the league today.
layup ไม่ใช่ตัวประกบเรากันมันตามยากอะโอ้เพื่อนไม่ส่งเมื่อกี้โดนนะเว้ย ส่งคือห่วงสั่นอยู่ดีอะ
Great pass. That quick crossover took the defender's ankles.
พอสล้มไปหนึ่ง หมุนล้ม ไปสองอะแล้ว ส่งฮะ ส่งช้าไปหน่อยฮะ
A double step back to create space.
แล้วได้เข้าไปโอ้โหแล้วสบายครับแบบนี้ บัฟเตะปั๊บ จุก โหลบปั๊บ
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
เพื่อนสวยดี
That shot was off the mark.
เฮ้ยแอมกัส แหลกเหรอทำไมไม่กระโดด
Tatum grabs the rebound.
rebound แอมกัส
Nice pick and roll.
อุ้ยหลุดหลุดหลุด สวย
A forced shot, and it hits the rim.
สวยฮะ อุ้ย อุ้ย แตก
Embiid hits the shot for 2 points.
แตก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 เอาหน่อยหน่อยทีมเรา
Great pass.
ห่วงสั่นไปดิ
Shaw hits the shot for 2 points.
มาเนี่ยไม่มีใครยืนใต้แป้งโดนผมหมดอ่ะกาดเกินเลยโดนผมหมดอ่ะ คนจริงต้องดังอัดหน้าว่ะ ดันโชว์มา14 12 41 วินาทีแต้มเดือดจัดว่ะ
That was a successful pick and roll right there.
อุ้ย หลุดเลยฮะเรียบร้อยเลยฮะ
It hits the rim, but does Anthony Davis grabs the rebound.
เอาแล้วดวงก็ คือความสามารถอย่าง หนึ่งฮะ
Not a good shot.
โอ้โห
He forced that one.
แต่ถ้ามึงซ้อนอ่ะ
He steps back to create space.
อุ้ยอุ้ย ล้มฮะ สวยอะเท้า
He passes.
เรามีอันติไม้ตายพร้อมแล้ว
There's only a few seconds remaining.
โอ้โห เปิดช่องเปิด
They'll need to...
ช่องห่วงสั่นเลยฮะเปิด
Wow, look how stretched out Morant is.
ช่องฮะ
The offense is moving up the court.
อย่าเปิดทางให้ผมฮะ โล่งเป็นรันเวย์เลยฮะห่วงสั่นนะฮะเปิดทางให้ผมอย่างเงี้ยฮะ
Tatum hits the shot for 2 points.
เป็นไง เฉิดฉายจัดว่ะเกมนี้เฉิดฉายจัดว่ะ ถ้าเอาการ์ดมา ปิดผมโดนแค่นั้นแหละ
Final whistle has been blown. The game's over.
แต่ถ้าเป็น AD มาปิดผมไม่ไหวจริงฮะสู้ไม่ได้14 คะแนน MVP ตึงๆไปฮะ1บล็อก1 assist ด้วยนะครับ เฉิดฉายเฉิดฉายฮะ field goal 88 เลยนะ ดู field goal ฮะ 88% 14 คะแนนเลยนะครับผม โอ้โหห่วงสั่นรัวๆฮะเกมนี้ อุ้ยสองการ์ดเล่นได้ปะวะโคตรอยากลองเลยฮะบุ๊กเกอร์คู่ Ja Morant นะโอ้โหต้องได้แล้วปะวะ ฝากแบกด้วยฮะแอมกัส สู้ครับแอมกัส rebound คนเดียวแล้วนาย โชว์ของไป แอมกัสคิดนานเลยไม่ต้องคิดสู้ได้เชื่อพี่ดิ เอ็มบีด R3 พอเล่นได้ไหมครับ หรือไป AD ดีกว่าอูเอ็มบีด R3 อย่าเล่นเลย ไปเล่นตัวละครการ์ดม่วงดีกว่า ถ้าจะทำการ์ด legend แค่ R3 อ่ะ ไปดูการ์ดม่วงอย่างอเดบโยดีกว่า ดีกว่าเยอะเลยฮะ R3 ลำบากฮะ skill แทบจะไม่เปิดเลยฮะ ใช่คาวายไม่ค่อยมีคนขาย อยากเห็นการ์ดใหม่แล้วแต่ การ์ดใหม่เขายังไม่บอกเลยมีอะไรเข้าบ้าง น่าจะมีเข้ามาเรื่อยๆฮะ แอมกัสเจอกัสอยู่ฝ่ายตรงข้ามฮะ
Players, get ready for tip-off. The offense is moving up the court. Looks like it's a no-scoring zone.
อุ้ย ใครตบหัว วะ ดังป๊อก เดี๋ยวช่วยด้วยฮะมีคนตบหัวผม
Nice pick and roll.
พี่ไม่พี่ดูอยู่ว่าใครคือโจนาธานนั่นไงไอหัวฟูมันคือโจนาธาน
Booker's deep in his bag like the fries are at the bottom.
นั่นไง เพิ่งเคยเห็นคนเล่นนะใช่ใช่ใช่พี่ก็ดูอยู่ไงแล้วหันไปอีกทีนึงเราได้บอลแล้วขึ้นไม่ทันนะมันตบหัวพี่ดังป๊อกเลยพี่ก็เลยเห็นเลยว่าโจนาธานอยู่ไหนอยู่ตรงนั้นแหละ
Passes. He fakes the shot and passes.
มันยิงได้เหรอบ้า จะไปยิงได้ยังไงหัวฟูขนาด
It hits the rim, but does.
นั้น
Anthony Davis grabs the rebound. A double step back to create space.
ตัวเบลเลอร์ไป ล่าไปยิงส่งยิงสามเฮ้ยบุ๊กเกอร์
A forced shot, and it hits the rim.
พี่เอง เอางงเลยฮะพื้นที่เปิดผมดังเนี่ย
Whoa, Morant has amazing core strength.
<laughs> ผมดัง เลยฮะ ตัวไหนฮะตัว ไหนโหดหรือเปล่า
That quick crossover took the defender's ankle.
โจนาธานเหรอ
Not a good shot. He forced that one up.
เฮ้ยสวยเอ้านึกว่าบุ๊กเกอร์ ได้
That was a successful pick and roll right there.
ผมไม่ล้มหรอกอุ้ยโดนดึงเสื้อฮะ
This game went down to the wire.
Great.
ว้า alley-oop ด้วยฮะ พี่เองพี่สอนเชิง Lillard ก่อน เอาสอนเชิง Lillard ก่อน ฮะสอนเชิงก่อนฮะ
Ja hits the shot for 2 points.
ขออนุญาตตัวตัวกับกาดผมเก่งกับกาดมากฮะ ดูฮะอเดบาโยตบพี่ไม่ได้หรอกถ้าเป็น AD ค่อยคุยกัน AD หรือยานิสค่อยคุยกันที่เหลือนี่ความแข็งแกร่งไม่พอหรอก เดี๋ยวรู้จัก Ja Morant นะ คนจริงต้อง dunk อัดหน้า ยังไงยังไงยังไงผมไม่ล้มหรอกจาขาแข็งมากฮะจุกหลบครับดูวิ่งดิโคตรเร็วเลยเกมรับอะไรล่ะฮะ เกมรับโคตร ดีฮะดูวิ่งดิ
There's only a few seconds remaining.
วิ่งเป็นจรวดเลยฮะ ล้มโอ้โหโดนสกรีนนะมันไม่ล้มหรอกแต่
They'll need to make a move soon.
มัน
Check your watch. It's Dame time.
ฮัลโหล center ช่วยเราด้วยดิ2-1มันเล่นไม่ได้ฮะมันยิงหลังสกรีนแบบเนี้ย
He passes.
ห่วงสั่นเลยฮะแบบนี้มา เลยฮะ
Wow, look how stretched out Morant is.
อะไรแม็กแจ๊สดูทักเขาใช้ทักษะการเล่นไอ้นี่เล่นมั่วเ ขาไม่เล่นมั่วกันแล้วสมัยเนี้ยเขาใช้ทักษะการเล่น
Nice pick and roll.
กัน
He makes the pass after faking the shot.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนนะเว้ยโดนนะเว้ย โอเคโดน จริงด้วยว่ะ
Adebayo hits the shot for 2 points.
ห่วงสั่นเลยฮะ
The offense is moving up the court.
ดูไว้แม็กแจ๊สพี่เล่นให้ดูจามาแลนอ่ะ จะได้นำไปใช้ฮะเปิด ulti ด้วยฮะ จุกฟ้าบ โคตรผิวโคตรเท่โคตรอันตรายมึนไปหนึ่ง
He makes a quick step and blows by the defender.
ครับผมแบ็กเต็ดฟูด ฮะ ซับ ดู
Ja hits the shot for 2 points.
แม็กแจ๊สดูไว้แค่นั้น เล่นให้แม็กแจ๊สดูเพย์เมื่อกี้ ช่วยด้วยฮะมันสกรีนเฮ้ยมัน alley-oop มัน alley-oop
Great pass.
โอ้โหโคตรเท่เลย
Good ball movement makes scoring easy.
อัมการ์ตาม center ไปเลย center มันสกรีนค่อยออกมา center เข้าในก็เข้าตามไปแล้ว
That was a successful pick and roll right there. That quick crossover took the defender's ankles. Booker's jumper has the potential to be one of the best.
นี่ล่ะ บูเกอร์ บอกขอเอามั่ง สอนรำ Tatum ให้โหดหน่อย เท ทัมถ้าอยากเล่นโหด
He fakes the shot and passes.
แนะนำให้ไปดูทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่เพิ่งจบไปเมื่อ2วันที่แล้วนะครับดูได้เลยฮะทีมมี Tatum เกือบทุกทีมนะครับเป็นตัว meta ปล่อยบอลเลยนะ
That's a missed shot.
เฮ้ยยิงไม่แม่นนี่ หว่า power ตัวเนี้ย
Adebayo grabs the rebound. He passes.
ไอโจนาธานเนี่ย
Adebayo hits the shot for 2 points.
เอาอีกแล้วสิทธินันไปเข้าข้างแม็กแจ๊สอีกแล้วเข้าข้างพี่ดิ พี่ลำ
A double step back took that quick crossover took the defender's hook is a cold-blooded score.
ขวดขนาดนี้โอ้โหแล้วล้มไปหนึ่งฮะโอ้โหแล้ว side step ยิงลูกนี้ ฮะบูเกอร์ฮะเอาแล้วฮะ โดนทั้งบูเกอร์ทั้ง Ja Morant เลยครับปิดใครก่อนนะแบบนี้ผิวทั้งคู่เลยฮะ โยกไปไหนไปไหนไปไหนก่อนไปไหนก่อนเกมรับโคตรดีเลยฮะ Ja Morant นะโอ้โหดูดิ
Not a good shot.
โอ้โหแล้ว rebound แบบ
He forced that one.
นี้โคตรเอาเลยโอ้โหแล้วเพื่อนยิงเร็วมากฮะแล้วไม่
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
ลงฮะเรียบร้อย ฮะ อุ้ยล้มไปหนึ่งโอ้โหสอย ร่วงเลยฮะ
Nice pick and roll. Great pass.
ข้างเรานี่โซนพื้นที่กันโหดจัดเลยด้วยดูโซนวิ่งกัน <laughs> มาเนี่ยตรงไหนก็ไม่หลุดเว้ยคือข้างเราโหดจัดชัดจริงอะไรอะไร
There's only a few seconds remaining.
โดนนะ เว้ยโอ้โห 3 คะแนน
Adebayo hits the shot for 2 points.
18 วินาทีเอ้ย3คะแนน8วินาทีถือบอลก็ชนะแล้ว แต่เราจะถือบอลอย่างเดียวไม่ได้ฮะเราต้องโชว์ของเนี่ยปาจูเข้าตาข้างในปั๊บคอซ้ายขวาโหลดโดดลงโอ้โหแล้วหมุนเข้าไปฮะแล้วพักก่อนเหนื่อยฮะแล้วจุกหลบปั๊บแล้ว dunk
What a great game!
ถ้ามีเวลาลูกนี้ dunk ได้แล้วนะครับเมื่อกี้เป็นไง มีสบาย เพื่อนหลุดอยู่ข้างหลังเพื่อนยกมืออย่างเงี้ยตะคิวขึ้นแล้ว Field goal 100กดไป8คะแนนนะครับ Ja Morant นะ เมื่อการ์ดมาปิด Ja Morant ก็จะสภาพเนี้ย เอ้า ทำไม field goal เหลือ 80% เมื่อกี้มันเขียน100โดนเกมโกงแล้วแบบเนี้ย กด alley-oop ยังไงครับ นายเป็นคนส่งหรือว่าเป็นคนรับบอลถ้าเป็นคนรับบอลอ่ะให้กดปุ่มส่ง2ครั้งกดปุ่มส่ง2ครั้งอ่ะมันจะยกมือขอบอลว่าขอ alley-oop อะไรเงี้ย ตบไปทีนึงเฉิดไปตบไปทีนึงโดนตบไปเหรอใครตบเราวะมองไม่ทันเลย อ๋อตอนเปิด play มาใช่ป่ะเออใช่ใช่ เออใช่ใช่ตอนเปิด play มาใช่ ลูกนั้นเขาไม่นับไงมันเป็นอุบัติเหตุนะ สมมติว่านายเป็นคนขอ alley-oop เนี่ยนายกดปุ่มส่งขอบอลน่ะ2ครั้งอ่ะมันจะยกมืออ่ะ มันจะยกมือเสร็จแล้วอ่ะเพื่อนก็ส่งให้ใช่ไหมเพื่อนที่ถือลูกบาสส่งให้เราเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะมันมีเกรดขึ้นให้เรากดอีกทีนึง เหลือ 3,300เหรอ
อืม 3,300
แป๊บนึงเดี๋ยวเราจบเกมนี้ก่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวขอเบรก2นาทีนะเดี๋ยวขอทำธุระแป๊บนึง เหลือกี่อัน
เปลี่ยนห้องไม่ใช่ห้องนั้นอีกห้องหนึ่ง
เอาเหรออ่ะเอานี่ไปดู อ่ะ งานเข้าแต่เกมนี้เล่นฟรีนะครับใครจะเล่นก็เล่นได้เลย support สายฟรีสุดๆเลยครับก็เล่นยังไงก็สบายฮะเกมมันถูกด้วยแล้วก็ฟรีด้วยเนาะเติมผ่าน OverTopup นี่แค่หลักสิบเนาะสบายๆ เดี๋ยวขอเบรกเดี๋ยวแป๊บนึง จบเกมนี้เดี๋ยวขอเบรก2 นาทีฮะ
Welcome to another exciting matchup in NBA Infinite.
ไปฮะสู้ฮะพวกเรา
The offense is moving up the court. AD with big D on that chase down block.
ดูดิใครตบวะ ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเสียงดังเฉยๆ โอ้โหโคตรไกลเลยเพื่อน
Great pass. Embiid grabs the rebound.
ไกลไปอ่ะ วิ โดนสกรีนโอ้บุ๊กเกอร์
That was a successful pick and roll right there.
เหมือนกันเหรอฮะ บุ๊กเกอร์ส่ง alley-oop ด้วยโอ้โห เฮ้ย alley-oop อีกแล้วอ่ะโอ้ โห
Adebayo hits the shot for 2 points.
ต้องไปยืนข้างหน้าเขาว่าอย่างเงี้ยจะได้ alley-oop ลำบากหน่อย
Not a good shot.
บ้าเอ้ย กดส่งรัวๆเลยนะมันไม่ติด
He forced that one.
skill อ่ะ
He passes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุ๊กเกอร์สาย alley-oop อ่ะ ว
Nice pick and roll.
ี
There's only a few seconds remaining. He makes a quick step
ดาวขึ้นหัว
and blows by the defender.
นี่ ล่ะ
A forced shot.
สู้ เขา
Adebayo grabs the rebound.
สู้เขาแอมกัส 2-1 ไม่ถือว่าลม rebound คนเดียว rebound คนเดียวนะ
He fakes the shot and passes.
สู้ๆฮะแอมกัส หมดเวลาฮะ โอ้
Adebayo hits the shot for 2 points.
โห ลงอีกหลบบล็อกได้น้องแบงค์น้องแบงค์
Great pass.
ทำไมข้างในมันแน่นจังวะ <laughs> ไม่กล้าขึ้นสวยอะบุ๊กเกอร์สวย ข้างในมันมีเอ็มบีดทุกคนเราไม่กล้า
Easy layup for 2 points.
dunk นะเรากลัวนี่ฮะมีกองเชียร์ด้วย พวกนายว่าเอ็มบีดมันตบได้ปะ เอ็มบีดเขา rank อะไร R อะไรอ่ะใครรู้ป่ะ
A double step back to create space.
ถ้า R5 ขึ้นไปเราน่าจะหัวบวมอยู่ป่ะวะเอ็มบีด ตบลูก dunk น่าจะหัวสั่นอยู่ อุ้ยอุ้ยหลุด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 โอ้สวยเพื่อนซ้อนสวยฮะเออเพื่อนซ้อนแบบนี้ดิ วะ
That quick crossover took the...
อุ้ยดาวขึ้นหัว
There's only a few seconds remaining.
นี่ล่ะ
Booker's jumper has the potential to be one of the best.
รบกวนเหลืองลง R8 เหรอ โกง
That was a successful pick, and he makes a quick step.
โกงแล้ว สวยฮะดี ฮะ
Book is a cold-blooded scorer. The offense is moving up the court.
พีกรีนไม่ได้ เลย
Perfect step back move.
เดมอนกรีนเหรอ พี่พาสารก็พีอยู่ 2 วันแล้วยังไม่ได้เลย
He passes.
เออยืนข้างหน้าเขาได้แอลอุ๊บไม่ติด เดี๋ยวพี่ยืนข้างหน้ากาดให้มันจะส่งไม่ดี โอ้โหส
Hey, it looks like AD's issued a ban on flying tonight.
กายสแคปเปอร์ฮะ
A double step back to create space. Nice pick and roll.
ไอ้อุ๊บ ไอ้อุ๊บเพื่อน อุ๊ บขึ้นหัวรวยๆเพื่อน
This game went down to the wire.
สวยฮะ ดีฮะ
Anthony Davis hits the shot for 2 points.
เพื่อนไม่ยอมส่ง alley-oop แบบเพื่อนดูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาส่ง alley-oop กันรัวๆเลยฮะ
He passes.
เราอยากลอง Ja Morant alley-oop dunk บ้างอ่ะ นี่เห็นป่ะ นี่ไหนต้องส่งให้เราแล้วเรา alley-oop รัวๆเลยเมื่อกี้ เราขอบอลรัวๆเลยอ่ะ
A forced shot. Adebayo hits the shot for 2 points.
เอ็มบี R5 เหรอโอเคฮะ
A double step back to create space.
alley-oop เนี่ยอุ๊บอุ๊บเนี่ยอุ๊บ
He fakes the shot and passes.
อุ๊บ
Not a good shot. Anthony Davis grabs the rebound.
แอมการ์ดให้เราเล่นบ้างเนี่ย เราเล่นบ้างเนี่ยไม่ไว้ใจเราโหเราโหดเว้ยแอมไอ้อุ๊บเนี่ยอุ๊บเนี่ย
This game went down to the wire.
โอ้เพื่อนไม่ให้ไอ้อุ๊บเลยอ่ะ
Book is a cold-blooded scorer.
เออ แอมการ์ดปั้นบุ๊กเกอร์จัดเลย พี่ก็แม่นด้วยแอมการ์ด
Great pass.
พี่ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย5 play ติดแล้วเนี่ย ใจร้ายอ่ะ มาอีกแล้วฮะโอ้โห8 วินาทีสุดท้ายเอาแล้วฮะงานเข้าแล้วฮะแล้ว
Good ball movement makes scoring easy.
ulti เราเปิดจนหมดเวลาแล้วเนี่ย
That was a successful pick and roll right there.
สวยฮะ แป๊ก
Embiid grabs the rebound. This game went down to the wire.
เรียบร้อย ฮะ แตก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 
ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
โอเคเดี๋ยวขอเบรก2 นาทีนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับดูแลแป๊บนึงฮะ
ความสนุกที่จะทำให้สุดจะจัด พังทำลายความเงียบสงัด ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยนะซะทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
แทบไม่ได้เล่นเลยอ่ะอันเนี้ยได้เล่นอยู่2 play ป่ะ2 play Play เดียวหรือ2 play นี่แหละจำไม่ได้ได้ถือบอลอยู่ประมาณ3ครั้ง ทั้งเกมเลยนะไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะเนี่ย อยู่ที่ความชอบเลยฮะอยู่ที่ความชอบเลยเพราะว่าเกมเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะการเก็บ rank มันเก็บแค่ Hall of Fame 5 ดาว หลังจาก Hall of Fame 5 ดาวเราจะขึ้นหรือเราจะลงก็ไม่มีผลแล้วนะไม่มีของแจกแล้วนะครับ ก็อยู่ที่แล้วแต่คนบางคนก็ชอบเก็บอันดับไงให้ขึ้น top serve อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบแบบเล่นไปเล่นเรื่อยๆเล่นให้สนุกอะไรเงี้ยอันนี้คือไอ้บางคนเนี่ยคือพี่เอง <laughs> คือพี่เองอะ
เอาเนี่ย
กัสเหรอกัสเล่นอะไร ผม last pick หรือผมอาจจะเล่น Ja Morant นะ
รับจัดตัวนี้เดี๋ยวก็จับจีนหรอกกักจ่า
กัสไม่ได้อยู่ขับเราพี่แต่ว่าเจอกันบ่อย
<laughs>
<laughs> เจอกันบ่อยอะ แต่เขาน่าจะไม่ซีเรียสว่าไม่เคยเห็นเขางอแงเลย ยิ่งสูงยิ่งหนาวบางคนก็ชอบแบบไปกับเพื่อนกด3สนุกสนานอะไรเงี้ยคือความชอบในการเล่นเกมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราต้องหาความชอบของเราให้เจอก่อน นี่อะไรอะเคทอมสันเนาะเฮ้ยได้เห็นแล้วว่า
ไอทอมสัน
ผมไม่เคยเจอเลยนะนี่ครั้งแรกเลยฮะ
เวมบี้
เก่งไหม วุ้ยเจอ top serve ด้วยฮะทอมสันเขากด3มาเว้ยเจอ Ja Morant
Welcome to another exciting matchup
ผมชอบดูพี่ ตั้มตีแตกอ่ะไอใจร้าย
in NBA Infinite.
ว่าแล้วทำไมช่วงนี้ตีแตกบ่อยมีคนแช่งนี่เอง
The offense is moving up the court. He passes. Nice pick and roll.
เคลทอม สันนะครับผม
He fakes the shot and passes.
top serve เล่นด้วยอะ พวกแก๊ง MW นี่ส่วนใหญ่อยู่ top serve หมดอะ
This game went down to the wire.
เฮ้ย โอ้โหตัวเบลอ
A forced shot, and it hits the rim.
มันขึ้น ทีใจหายนะ ผมนี่เล่นแบบง่ายๆนะ มาดิ
อื
Wow, look how
ม
ไอ้สามใต้แป้น
stretched out Morant is.
คนจริงต้องดังหน้า โครงการผัดกันดังแล้วกันนะพี่
<chuckles>
He passes. That was a successful pick and roll right. Victor Wembanyama hits the shot for 2 points.
อุ้ย ตัวโคตรใหญ่เลยกระโดดหมุนตัวดังให้ด้วยวะ โกง ไปพี่โครงการผัดกันดัง ผัดกันลำลำไม่ได้ส่งดังได้ดังอุ้ย
Wembanyama leaps for the rebound.
โหพี่เจอพลังแห่ง การตีพ่อตีแม่เข้าไป
He came out of nowhere.
ตีพ่อตีแม่
แขนยาว8 เมตร เฮ้ยโอ้โหยิงแสกหน้าลูก
Easy points with no covering him.
แรกลงเลยฮะ มันเป็นตัวละครที่ยิงแสกหน้าแม่นมากฮะน่าจะแม่นสุดในเกมฮะ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะโอ้โห
Victor Wembanyama blocks the shot.
หมดกันความเท่ของผมจุกจาก3แต้มเข้าไปหมุนตัว ดังฮะ
He passes. Good ball movement makes scoring easy.
เอ๊ะ ตบยังไงวะเนี่ย
ต้องไปยืนข้างหน้ามันพี่
He steps back to create
ตกไหม
มึนไปหนึ่งแล้ว
that quick crossover, took the defender's ankle.
ผมก็ยังพยายาม dunk อยู่
Not a good shot.
ผมว่าผมไปยิง นอกดีกว่าให้พี่
Adebayo grabs the rebound.
dunk แล้วกัน
A forced shot, and it hits the rim.
เปิด ulti ยิง -99 พี่มาสาร dunk ผมยิงนอกแล้วกันอันนี้น่าจะดีสุดฮะดูแล้วน่าจะไม่ไหวฮะไอเวมบัญญาม่ามันโหด ผม dunk ไม่ไหวมันตบฮะ
Launching himself.
มันสู้
เวมบี้กระเด็นเลย
He's got the dunk.
เห็นว่าตะกี้เวมบี้กระเด็นเลยท่าแห่งความจริงเขาเรียกกัน
ดีพี่ dunk ก็ให้มันตายไปเลย ผมขึ้นไม่ไหวฮะมันตบฮะ
Nice pick and roll. Victor Wembanyama hits the shot for 2 points.
อันต้องไปยืนข้างหน้ามันเลยพี่ยืนใต้หลังห่วงอ่ะอันนี้ได้อยู่
Great pass.
อ้าวโดนเนี่ยฮะแบบนี้โดนเนี่ยฮะ นี่ฮะ ผมยิงพี่ dunk จบแค่นั้น
Ja hits the shot for 2 points. The offense is moving up the court.
หลบทางให้รุ่นใหญ่เข้าไป dunk ฮะไม่ไหวจริงฮะตัวมันใหญ่มากขึ้น dunk มันตบเสียหลักเลยฮะ มาดิมาดิ ถ้าไม่ใช่เวมบันยาม่านี่ไม่ได้อยู่แล้วเปล่านั่นแหละแค่นั้นแหละอะไรนะ ฮะสะกิดล่วงไปเนี่ยฮะ
Looks like it's a no-scoring zone. That was a successful pick and roll right there.
อุ้ยดักมืนไปหนึ่งฮะแล้ว Euro step dunk สบาย สบายฮะอเดบ
Good ball movement makes scoring easy.
โยมจะเอายานิสอยู่ได้ยังไงฮะเฮ้ยเริ่มได้พี่เริ่มได้ว่ะ
He passes.
เริ่มดูดีฮะ เนี่ย มันรบกวน
Easy points with no covering him.
ไม่พอนะเว้ยเจอทอมสันนะทอมสัน skill มันน้อยแต่ว่ามันโหดจัดชัดจริงครับยิงรบกวนลงฮะ
A forced shot, and Victor
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรเหลือเยอะ พี่เวลาเหลือเวลาเป็นนาทีเลย
Wembanyama grabs the rebound.
นี่ฮะ alley-oop ไม่ได้นะฮะแค่ยืนข้างหน้าเขายืนทับกลวยเขาฮะทั้งสองคนนะทั้งคน ส่ง alley-oop อุ้ยฝืน
Oh, he hijacked that shot. What a block.
อย่าฝืนชุดบาสฮะ ขออีกดอกวะ
Wow, look
เออ
เปิด ulti เปิด
how stretched out Morant.
ulti dunk เร็วขึ้นนะ นี่ฮะเวมบันยาม่าอยู่ข้างนอกผม dunk อัดหน้าอเดบาโยเลย กลัวตัวเดียวฮะกลัวเวมบันยาม่า
<chuckles>
ไม่ไหวจริง
ตบโคตรดีเลย
ตัวมันใหญ่อะมันตบพอๆ
Great pass.
AD เลยอะ
He fakes the shot and passes.
อุ้ยโดนสกรีนโอ้เขาไม่เล่นเหรอโอ้โหไม่เล่นนานด้วยฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Nice pick and roll.
ไม่เป็นไรทอมสันไม่เป็นไรทำดีแล้ว ฮะ
There's only a few seconds remaining.
รบกวนรุนแรง
Not a good shot.
สวยฮะเอาละฮะช็อตเกมพลิกฮะ
Embiid grabs the rebound.
ช็อตเกมพลิกฮะเวมบันก็เวมบันเถอะเจอนี่ฮะยานิสลำไทย
โอ้
อุ้ย
ลำไทย ไปลำไทยเฉย
โอ้ย กำลังภาคติดพันเลยนึกว่ายา
He passes.
Euro step dunk กันได้ ระวัง steal ฮะโดน steal อย่าร้องไห้นะเว้ย ถ่วงเวลา ทีเดียวติดมือเลย
Oh, he took his board there.
ฮะของจริงครับผมอ่ะ อุ้ย โอ
The final whistle has been blown.
้
The game's over.
ทำไมมันออกซ้ายข้างๆอ่ะมันต้อง back step ไกลกว่านี้ป่ะ
ก็นั่นสิ
back step โคตรใกล้เลยคือเราหลอกเขาไง โอ้เสียดายฮะ อุตส่าห์ steal ติดมือมา โอ้โหเสียดายช็อตเนี้ยเกือบ ตื่นเต้นไง shot clock มันดังอะ
อับท็อกรบกวนจิตใจ
จริง <laughs> จริง shot clock มันรบกวนจิตใจเกือบแล้วนะนิดเดียวเองนะ นี่ใจตายยังเต้นแรงอยู่เลยเนี่ย คือมัน steal ติดมือแล้ว shot clock มันดังอะมันเล่นยากอะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel